ก่อนนอนคืนนี้ ทำบุญกันเสียหน่อย หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านสอนทำบารมีง่ายๆ ก่อนนอนให้ทำทุกคืนอานิสงส์สูงอย่างคาดไม่ถึง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ วิธีทำบุญให้เป็นฌานแบบง่ายๆ ก่อนหลับและหลังจากตื่นนอนมาใหม่ๆ ก่อนจะหลับทำบุญเสียหน่อย ตั้งใจเอาเงินใส่ในภาชนะนั้นเก็บไว้ คิดว่าเราจะถวายพระเป็นค่าภัตตาหารก็ได้ เป็นวิหารทานก็ได้ เป็นธรรมทานก็ได้ หรือสร้างพระพุทธรูปก็ได้ตามใจชอบ แต่ก่อนที่จะใส่ ถ้าว่าคาถาวิรัตโย ถ้าว่าเป็นก็ว่าไป ถ้าไม่ว่าก็นึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ หรือพระปัจเจกพุทธเจ้า ถือว่าเวลานั้นจิตของท่าน เป็นพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังขานุสติ เป็นอนุสติใหญ่ การคิดว่าจะเอาสตางค์ใส่ในบาตร หรือใส่ในกระป๋อง คิดว่าจะใส่ อันนี้เป็นจาคานุสติกรรมฐาน เป็นทาน การใส่อย่างนั้นเป็นทานบารมี บรรดาท่านพุทธบริษัท การทำเพียงแค่นี้ ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททำทุกวันอย่างนี้ อาตมาขอยืนยันว่า ทุกคนนี่ลงนรกไม่ได้ ถ้าเรามีการเริ่มต้นอย่างนี้ หากว่าญาติโยมจะถามว่า ทุกคนต้องการไปนิพพาน ทำจิตถ้าเป็นฌานอย่างนี้ พื้นฐานใหญ่ ถ้าหากว่านอนหลับตื่นขึ้นมาใหม่ๆ ถ้าเราหวังนิพพาน สำหรับท่านที่ ได้มโนมยิทธิ อย่าลืมพึ่งใจไปพระนิพพานทันที แล้วก็ตั้งใจว่าถ้าตายเมื่อไหร่ ขอมาที่นี่จุดเดียว อย่างนี้ไปนิพพานแน่ ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติแบบ สุขขวิปัสสโก เมื่อหลับตื่นขึ้นมาหายเหนื่อยแล้วก็รวบรวมกำลังใจ จะนอนอยู่แบบนั้นก็ได้ ไม่ต้องนั่งก็ได้ตามสบาย เพราะการเจริญสมาธิทำจิตบริสุทธิ์ มันสำคัญอยู่ที่จิตใจไม่ได้สำคัญที่กาย ต้องปล่อยให้กายสบายอย่าฝืนกาย รวบรวมกำลังใจนึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์ คิดตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตาย จะตายวันนี้ตายพรุ่งนี้ตายเมื่อไหร่ อันนี้ไม่ทราบ คิดว่ามันตายแน่ ก็คิดว่ามันจะตายเมื่อไหร่ ขอไปนิพพานจุดเดียว หลังจากนั้นจิตก็คิดตามความเป็นจริงว่า ขึ้นชื่อว่าความโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่น มาเป็นของเราโดยไม่ชอบธรรม เป็นของไม่ดีเราไม่ต้องการ ความโกรธคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นเป็นของไม่ดีเราจะไม่โกรธ ความจริงมันต้องโกรธอาจจะลืมก็คิดทุกวันอารมณ์จะตายตัว และความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปเสียงกลิ่นรส คือร่างกายของเรา คิดว่าจะทรงตัวเป็นของไม่จริง ของในโลกทั้งหมดมีอันจะต้องชิบหายไปในที่สุด คือพังหมด เราไม่ต้องการร่างกายเร็วๆอย่างนี้ โลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการอีก เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน หลังจากนั้นถ้ามีเวลาก็ภาวนานิดหน่อย พอใจสบายก็ลุกไปทำงานต่อไป เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ทำวันละเล็กละน้อยกำลังบุญของท่านส่วนใหญ่นี่ ใหญ่มากไม่ใช่เล็ก กำลังใหญ่มาก เวลาที่ท่านป่วยไข้ไม่สบาย ถ้าอาการตายจะเข้ามาถึงให้สังเกตไว้ ถ้าป่วยครั้งใดถ้าจิตใจยังวุ่นวายอยู่ ขณะนั้นมันไม่ตาย ป่วยคราวนั้นไม่ตาย ถ้าป่วยถึงคราวเครียดมันจะตายจริงๆ พอเริ่มป่วยใหม่ๆจิตจะเริ่มทรงตัว จิตนี่จะเริ่มไม่เป็นห่วงอะไร เริ่มป่วยน้อยๆนี่จิตใจมีความรู้สึกว่า ชีวิตนี้มันไม่แน่ มันอาจจะตายก็ได้ ทรัพย์สินทั้งหลายที่มีอยู่ไม่มีความสำคัญสำหรับเรา ถ้าเราตายเวลานี้เราหมดห่วง จิตมันเริ่มเป็นสุข อารมณ์เยือกเย็น จิตวางเฉย ถ้าเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ให้หวังได้คราวนี้ตายแน่ แต่ก่อนจะถึงเวลาตายจริงๆ ถ้าใน7วันในระยะ7วันหรือ3วัน ก่อนจะตายจะพบภาพ ภาพที่ได้เห็นจะเต็มไปในอากาศ จักรวาลนี้เต็มไปหมด ถ้าเห็นเทวดาอยู่แนวหน้าให้ท่านทราบว่าตายคราวนี้ ไปเป็นเทวดาแน่ ถ้าเห็นพรหมอยู่แนวหน้าให้ทราบว่าตายคราวนี้เป็นพรหมแน่ ถ้าเห็นพระอยู่แนวหน้าพระพุทธเจ้าอยู่ใกล้ที่สุด ตายคราวนี้ไปนิพพานแน่ อันนี้เป็นนิมิตหมายแน่นอน โอวาทธรรมหลวงพ่อพระราชพรหมยาน วัดจันทารามท่าสุงอุทัยธานี ประโยชน์ดีๆของการทำบุญ และการสวดมนต์เป็นประจำทุกวัน 1. คือได้ฝึกวินัยสมาธิและความอดทน การจะสวดมนต์ให้ได้เป็นประจำทุกวันนั้น จำเป็นต้องใช้วินัยและความอดทนเป็นอย่างมาก หากสวด1วันเว้น2วัน ก็ทำให้ไม่ต่อเนื่อง แต่ในบางวันเราก็เหนื่อยกับธุระมากมายจนไม่อยากจะสวดมนต์ อยากจะใช้เวลากับการพักผ่อนนอนเล่น หรือทำกิจกรรมอย่างอื่นที่เราอยากจะทำมากกว่า บวกกับการสวดมนต์ในแต่ละครั้ง อาจต้องใช้เวลาอย่างน้อย 10-30 นาที หรืออาจจะมากกว่านั้น การจะนั่งสงบนิ่งและสวดมนต์เป็นเวลาหลายๆนาที จึงถือเป็นการฝึกความอดทนชั้นเยี่ยม โดยที่เราอาจไม่รู้ตัวเลย และแน่นอนว่า ในขณะที่คุณกำลังสวดมนต์นั้น ย่อมต้องมีสมาธิในการกล่าวคำสวด และต้องพยายามเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ จึงไม่แปลกที่การสวดมนต์เพียงหนึ่งครั้ง จะช่วยฝึกฝนทั้งวินัยสติ สมาธิ และความอดทนให้คุณได้ในเวลาเดียวกัน 2. ช่วยบำบัดความเครียดจิตใจสงบ การเปล่งเสียงขณะสวดมนต์เบาๆ จะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนที่ช่วยกระตุ้นให้สมอง ผลิตสารเคมีและสื่อสารประสาท ที่มีส่วนช่วยบรรเทาความเครียดออกมา อีกทั้งขณะที่คุณเปล่งเสียงในการกล่าวบทสวดออกมานั้น จะทำให้คุณได้บริหารปอด กำหนดการหายใจเข้าออกให้เป็นจังหวะมากขึ้น แถมการเปล่งเสียงในการกล่าวบทสวดมนต์นี้ ยังช่วยให้คุณรู้สึกเหมือนได้ระบายบางสิ่งออกมาอีกด้วย นอกจากนี้การสวดมนต์ยังมีส่วนช่วยเสริมสร้าง จิตใจของคุณให้เข้มแข็งมั่นคง ไม่อ่อนไหวต่อสิ่งเร้าอื่นๆได้ง่าย เพราะขณะที่คุณสวดมนต์คุณต้องพยายามมีสติอยู่กับสิ่งที่กำลังกล่าวออกมา และมีสมาธิอยู่กับการสวดมนต์ให้มากที่สุด หากมีความคิดใดที่ก่อให้จิตใจเกิดความวุ่นวาย คุณต้องรีบขจัดความคิดนั้นออกไป และพยายามกลับมามีสมาธิอยู่กับบทสวดมนต์ให้ได้ 3. นอนหลับสบายและง่ายขึ้น อย่างที่เราทราบกันดีว่า ช่วงเวลา1 ชั่วโมงก่อนเข้านอนนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมาก หากคุณต้องการนอนหลับได้ง่ายขึ้น และนอนหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้น ช่วงเวลา 1-2 ชั่วโมงก่อนนอน ควรงดการเล่นโทรศัพท์มือถือ งดกิจกรรมออกกำลังกาย เลี่ยงการรับประทานอาหาร หรือควรพักสมองโดยการละทิ้งความเครียดต่างๆ ซึ่งการสวดมนต์นี้จะช่วยทำให้จิตใจของคุณรู้สึกสงบนิ่ง ผ่อนคลายความเครียด และมีสติอยู่กับตัวเองมากขึ้น หากคืนใดที่คุณมีอาการนอนไม่หลับ เราขอแนะนำให้คุณลองสวดมนต์ดูนะ รับรองว่าไม่เกิน 15 นาที ต้องเริ่มรู้สึกง่วงหรือนอนหลับสบายแน่นอน 4. มีสติเข้าใจตัวเองมากขึ้น เมื่อจิตใจของเราว้าวุ่นแน่นอนว่าปัญหาเล็กน้อยก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โตได้ การสวดมนต์นั่งสมาธินั้นจะช่วยให้คุณได้หยุดพักจากความวุ่นวาย และหันมามองถึงความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง เข้าใจต้นเหตุและปัญหา และเริ่มจัดการกับปัญหานั้นทีละขั้นตอนได้อย่างถี่ถ้วน เมื่อเราหลงอยู่ในความวุ่นวายไม่ว่าเรื่องจะเล็กน้อยแค่ไหน เราก็จะมองว่ามันวุ่นวาย แต่หากเราได้ถอยออกมาอยู่ในจุดที่นิ่งสงบ เราจะเริ่มเห็นว่าแท้จริงแล้วความวุ่นวายนั้นคืออะไรกันแน่ 5. สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ช่วงเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี สำหรับข้อนี้ถือเป็นเรื่องของความเชื่อและความศรัทธาส่วนบุคคล การสวดมนต์แต่ละบทนั้นมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป บางบทเราสวดเพื่อการบูชาพระ บางบทเราสวดเพื่อระลึกถึงหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบางบทนั้นเราสวดเพื่อขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สวดเพื่อขอให้การงานราบรื่น ค้าขายร่ำรวย มีเสน่ห์เมตตา ปัดเป่าอุปสรรค หรือแม้แต่สวดเพื่อขอให้ความรักของเราสมบูรณ์มีความสุข ซึ่งผลจากการตั้งใจนี้จะช่วยให้สิ่งที่เราขอเป็นจริงขึ้นมาได้ อีกทั้งบุญจากการสวดมนต์นี้จะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคอยช่วยเหลือ คุ้มครองเราจากสิ่งไม่ดีอื่นๆ ช่วยเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีได้ ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกฎนะครับหวังว่าเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังได้ฟังไปนั้นจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้ครูกฎก็ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญสำหรับคลิปนี้ครูกฎต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ